โอ้ยเหลืออยู่หน่อยนึงพี่น้อย เดินออกมาแป๊บเดียวเหี้ยตัวนั้นมันย้อนกลับมาคาบเอาหัวปลาไปแล้วนะ มันคาบหัวปลาลงไปกินในน้ำ เหลือหน่อยนึง ฉันก็จะว่าฉันก็จะต้มขยำข้าวให้อีหนูเล็กแค้นหุ่นโอ้ยบากาฟิวค่อยโดนว่าขโมย กาฟิวไม่รู้เรื่องเลยเนาะกาฟิวนุกเนาะ อีนางร้ายนั่งอยู่นู่น ฮะ ต้มให้แมว เหลือนิดเดียวต้มให้แมวเอา โอ้ย เงือดไหลแมวกูบ่ได้กิน เดี๋ยวกูต้มให้แมวกูก่อน กูอุตส่าห์อยากมาตั้งโดนแล้ว นะเดี๋ยวต้มขยำข้าวให้แมว เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยจังบ้า นะเหลือท่อนหาง ขยำข้าวให้แมวได้2 มื้อ นะ เอา เหี้ยมาขโมยไปแดกซะแล้ว